สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะกิกกี้จะมาเปรียบเทียบระหว่างไผ่ฟิลิปปินส์กับไม้แหย่แย้นะคะ ว่ามีความแตกต่างแล้วก็ความชัดเจนของใบนะคะ ที่สามารถเปรียบเทียบได้ค่ะว่าต้นไหนเป็นว่านเทวบุตรหรือต้นไหนเป็นไผ่ฟิลิปปินส์นะคะ นี่คือต้นของไผ่ฟิลิปปินส์อายุมากกว่าสิบปีค่ะทุกคน ทีแรกนะคะกิกกี้เห็นหน่อค่ะ เห็นหน่อแล้วก็ลำต้นนะคะก็ขอบอกเลยค่ะว่าถ้าเรามองแต่หน่อแบบว่ามองแบบผ่านๆตาเนี่ยกิกกี้เข้าใจว่าเป็นไม้แหย่แย้นะคะ แต่เนื่องจากว่าใบเนี่ยขัดแย้งกันมากค่ะ ใบเนี่ยเห็นความชัดเจนว่าไม่ใช่ไม้พญาแหย่แย้นะคะ นี่คือต้นหรือว่าบริเวณลำต้นที่เป็นลักษณะแทงหน่อขึ้นมานะคะ ของไม้พญาแหย่แย้หรือว่านเทวบุตรนะคะ ดูจากใบก็เห็นความชัดเจนค่ะ ว่าต้นนี้ไม่ใช่ไผ่ฟิลิปปินส์แต่เป็นไม้พญาแหย่แย้นะคะ ซึ่งหลักการสังเกตง่ายๆที่กิกกี้มีประสบการณ์ในการเปรียบเทียบนะคะ กิกกี้ก็ดูจากลักษณะลำต้นจากบริเวณก้านบริเวณใบนี่แหละค่ะ โดยเฉพาะฟอร์มนะคะ ฟอร์มจะเป็นฟอร์มต้นใหญ่ต้นสูง แล้วก็ลำต้นก็จะใหญ่อวบ แล้วก็แข็งแรงกว่า ไผ่ฟิลิปปินส์นะคะ นี่คือต้นตั้งแม่หรือว่าต้นแม่ที่มีอายุมากกว่าสามสิบปีนะคะสำหรับไม้พญาแหย่แย้ที่บ้านกิกกี้ค่ะ ส่วนใหญ่กลุ่มนี้จะเป็นไม้พญาแหย่แย้ทั้งหมดนะคะ จะเรียกว่าเป็นไม้พญาแหย่แย้ได้ก็ต่อเมื่อมีอายุมากกว่าสิบสองปีค่ะ และกลุ่มนี้นะคะก็มีอายุมากกว่าสิบสองปีที่กิกกี้พร้อมจะแบ่งปันแล้วก็ แยกขยายให้กับเพื่อนๆนะคะ ช่วงนี้ก็มีอัพราคาตั้งแต่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า สองร้อยเก้าสิบเก้า สามร้อยเก้าสิบเก้า ให้กับเพื่อนๆที่สนใจอยากจะได้ไม้แหย่แย้นะคะ เห็นไหมคะทุกคนลักษณะหน่อลักษณะลำต้นเนี่ยจะมีความแตกต่างกันอย่างชัดเจนค่ะ ดูความสูงนะคะ สูงมากค่ะ ต้นนี้เนี่ยนะคะ สูงมากกว่าสามเมตรนะคะ ทุกคนกิกกี้ต้องปลูกไว้ที่บริเวณต้นเสาค่ะ เพื่อที่จะยึด บริเวณลำต้นนะคะ ก็ถือว่าเป็น ไม้พญาแหย่แย้ที่ มีความสวยงามนะคะ อย่างต้นนี้ก็ปลูกไว้บริเวณหน้าบ้านนะคะ กลุ่มนี้กิกกี้ปลูกไว้หน้าบ้านเพื่อที่จะเปรียบเทียบกับ ไผ่ฟิลิปปินส์ค่ะ นี่คือไผ่ฟิลิปปินส์นะคะ ซึ่งแตกต่างจากไผ่ญี่ปุ่นหรือว่าไผ่มังกรค่ะ กิกกี้จะเปรียบเทียบที่บริเวณลำต้นหรือว่าบริเวณที่เป็นลักษณะโคนต้นบริเวณหน่อนะคะ นี่คือโคนต้นของไผ่ฟิลิปปินส์อายุมากกว่าสิบปีค่ะทุกคน เจอแบบนี้นะคะ กิกกี้ต้องร้องแบบโอ้โหแบบถ้าไม่สังเกตแบบจากใบนะคะ กิกกี้เข้าใจว่าบริเวณที่เป็นลักษณะแทงหน่อหรือว่าบริเวณลำต้นเนี่ยถ้าเป็นมือใหม่เนี่ยอาจจะสับสนได้นะคะ ถ้าพิจารณาที่บริเวณลำต้นหรือว่าบริเวณหน่อนะคะ อย่างต้นนี้นะคะกิกกี้ก็เพิ่งได้มาค่ะ คุณยายปลูกมามากกว่า สามสิบ ปีนะคะ ตอนที่กิกกี้ไปเจอครั้งแรกเนี่ย กิกกี้ก็แบบว่าโอ้โหต้นใหญ่จังเลยนะคะ คุณยายบอกว่าต้นนี้นะคะมีพระสงฆ์เนี่ยมาขอซื้อนะคะ มาขอซื้อเพื่อที่จะเอาไปทำตะกรุดค่ะ คุณยายบอกว่าต้นนี้เป็นไม้พญาแหย่แย้นะคะ ที่ปลูกมากกว่า สิบ ปีค่ะสำหรับต้นนี้นะคะ ดูจากบริเวณลำต้นหรือว่าโคนต้นเนี่ยก็จะสังเกตได้ว่าต้นนี้มีอายุมากนะคะ กิกกี้เนี่ยซื้อมาจากคุณยายนะคะ เพราะว่าคุณยายปลูกมานานและที่กิกกี้ต้องตัดสินใจซื้อต้นนี้เพราะกิกกี้เห็นบริเวณลำต้นหรือว่าบริเวณป้องนะคะ หรือว่าบริเวณแทงหน่อขึ้นมาเนี่ยจะมีลักษณะที่คล้ายๆกับไม้พญาแหย่แย้นะคะ เพียงแต่ว่าลำต้นเนี่ยจะเล็กกว่า แต่ดูแบบว่าถ้าไม่สังเกตใบเนี่ยกิกกี้ก็ คิดว่ามือใหม่อาจจะมองหรือว่าเข้าใจผิดนะคะ เพราะว่าแม่ค้าก็ยืนยันว่าเป็นไม้แหย่แย้นะคะ ซึ่งต้นนี้เป็นไม้แหย่แย้แน่นอนค่ะทุกคน ถ้าเกิดสมมติว่ากิกกี้ไปเจอที่ร้านเนี่ยกิกกี้ก็จะไม่มีความขัดแย้งในใจนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็เริ่มแบบว่า ถ้ามองผ่านๆเนี่ยกิกกี้แยกได้เลยนะคะ ว่าต้นไหนเป็นไผ่ฟิลิปปินส์เป็นไผ่ญี่ปุ่น หรือว่าไผ่มังกรทอง หรือต้นไหนเป็นไม้แหย่แย้ของแท้นะคะ เนื่องจากว่าคลุกคลีแล้วก็มีการแยกขยายมีการดูแลทุกวันนะคะ ดังนั้นเนี่ยก็มีการสังเกตแล้วก็มีการเปรียบเทียบนะคะ เห็นไหมคะทุกคนใบก็แตกต่างกันมากๆเลยนะคะ ซ้ายมือเนี่ยเป็นไผ่ฟิลิปปินส์ค่ะทุกคน ไผ่ฟิลิปปินส์แต่ว่ามีลำต้นหรือว่ามีการแทงหน่อที่สูงมากๆนะคะ ยาวมากๆค่ะ ส่วนต้นนี้นะคะเป็น ไม้แหย่แย้นะคะ ที่กิกกี้แยกออกมานะคะ ซึ่งอีกต้นนะคะที่อยู่ในกระถางนี้มีอายุมากกว่า สิบสอง ปีนะคะ ส่วนอีกต้นหนึ่งที่กิกกี้เอามารวมกันเป็นสองต้น อีกต้นหนึ่งเนี่ยมีอายุ แปด ปีค่ะ ซึ่งต้นนี้กิกกี้ต้องการทำเป็นแบบฟอร์มสวยๆนะคะ ก็มีทั้งพุ่มแล้วก็มีทั้งที่เป็นลักษณะหน่อที่แทงยาวขึ้นมานะคะ ดูให้แบบสวยงามแบบอลังการค่ะ ซึ่งต้นนี้นะคะก็ถ้าวัดความสูงได้ก็มากกว่า สอง เมตรค่ะ ทีแรกกิกกี้ตั้งใจว่าจะส่งไปที่กรุงเทพไปให้คุณ สหพัฒน์นะคะ เนื่องจากว่าคุณสหพัฒน์เนี่ยมีความ สนใจในเรื่องการปลูกไม้พญาแหย่แย้แล้วก็ว่านมงคลชนิดนี้เป็นอย่างมากนะคะ ก็พยายามติดต่อแล้วก็ทักถามนะคะ อยากจะได้ต้นที่สวยฟอร์มที่สวยกิกกี้ก็พยายามคัดสรรแล้วก็เลือกให้กับเพื่อนของเราที่สนใจอยากจะได้นะคะ ซึ่งกระถางนี้นะคะก็ถือว่าเป็นอีกกระถางที่รากใหญ่แล้วก็มีหน่อสวยๆนะคะ ต้นนี้นะคะก็เป็นต้นตั้งแม่อีกต้นที่กิกกี้มีการตัดเอาลำต้น ตัดเอาบริเวณกิ่งนะคะ เอาไปปักชำค่ะ ตอนนี้ก็เหลือแค่นี้นะคะ แต่ถ้าเรารื้อรากออกมาขอบอกเลยค่ะว่าอลังการมากสำหรับต้นนี้นะคะกิกกี้อยากจะทำให้เป็นต้นแบบฟอร์มเตี้ยค่ะ ก็เลยมาวางไว้หน้าบ้านนะคะ ก็ถือว่าเป็นไม้มงคลอีกชนิดหนึ่งที่น่าปลูกมากๆนะคะ ช่วงนี้นะคะก็มีเพื่อนๆหลายๆคนสนใจ ไม้แย่ๆนะคะ อยากจะได้แบบว่าไซส์เล็กหรือว่าไซส์ที่สวยงามนะคะ วันนี้คืนนี้ในช่วงที่กิกกี้กลับมาจากที่ทำงานวันนี้กิกกี้กลับมาค่อนข้างที่จะดึกนะคะ เพราะว่ามีภารกิจในการทำงานในวันนี้ในเย็นวันศุกร์ค่ะกิกกี้กลับมาถึงบ้านก็ประมาณเกือบสองทุ่มแล้วนะคะทุกคนคุณแม่ เดือนพินนะคะ ซึ่งอยู่กรุงเทพมหานครก็ทักหากิกกี้ว่าอยากจะได้ว่านเทวบุตรหรือไม้แย่ๆนะคะไซส์สามร้อยเก้าสิบเก้าพรุ่งนี้กิกกี้จะมาอัปเดตแล้วก็ถ่ายคลิปให้ดูตั้งแต่เช้านะคะว่าไซส์หนึ่งเก้าเก้า สองเก้าเก้า สามเก้าเก้านะคะ แล้วก็หกเก้าเก้า รวมทั้งเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทรวมส่งที่กิกกี้จะแบ่งในวันพรุ่งนี้ช่วงเช้านะคะ วันนี้ลาทุกคนแล้วค่ะ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ